สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมา test น้องกาฟิลก่อนค่ะ เสร็จไปแล้ว มาดูว่ามันจะจวดเหมือนเดิมหรือเปล่า เสียงนิ่มมากเลยนะ เครื่องยังดีๆอยู่เลย เอามาทำไฟฟ้า
มา
ป้าน้ำฝน
ท่านหลบเนี่ยไอ้บ้า เอาเอาเอาไป test เอาไป test อ่ะมาดูกันครับ กาฟิวระบบไฟร้อยเปอร์เซ็นต์
เร็วคือเก่า
เออ
แต่ว่าเขียวมันคือสิรุดแล้ว
เอออันนี้ร้านเครื่องคันเร่งฮอตสิบไปนี่ เร่งฮอตสิบไป
นี่อันนี้มันอุ่นเครื่องอยู่ครับ
เอาอุ่นเครื่องอยู่ ไม่ สุดยอดเลยว่ะ
เดี๋ยวให้ผมย่างออกไปข้างนอกก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขียวมันคือสิรุดแล้วเธอ
เดี๋ยวให้คนเปลี่ยนเนี่ยมันนั่นล่ะเปลี่ยนเหงือกเปลี่ยนอย่างน้ำ ระบบไฟร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องให้เราไปเล่นล้มนั่งเหมือนว่าเรือสวนเนาะ แล้วหอนเนี่ย
ตัวเดินมีเสียงแล้ว ว่าได้ย่างจักเที่ยค่ะ
อันนี้เร่งเครื่องเต็มหรือยังนี่
น่าจะยัง บ่ทันได้ดังแฮง น่ะเร่งขึ้น่แล้ว
นี ควันดำอ่ะ
กลับมาเร็วเหมือนเดิมแล้ว
ควันดำครับ โอ้มันมีแฮะ
ปั๊มยังแรงเหมือนเดิม
มันคือควันดำเนี่ย คือควันดำเนี่ย ปั๊มโซล่าผมก็เลยรถโอ้คนเดียวรถปั๊มโซล่ารถ
แม่ก็ได้ครับหรือว่าไฟฟ้า แม่ก็ได้
แล่นเร็วค่ะแล่นเร็ว
ไปพี่โจ้ น้ำมันสองร้อยลิตรพวกกี่โมงบ่ายสามโมงนี่ คันเร่งปันนี่ บ่งงดอก
รอรอมันทำนี้
เอาบ่แม่นเอาบ่นี่
เอาเอา
เขาเอาความรู้สึกว่า
เพราะในแต่ว่าตอนนั้นมันลูกเดี๋ยวมันตั้งตั้งสนามไหน ตัวตาผมมันประกาศลดลง เพราะมันเป็นกับปั๊มโซล่าแต่ว่าผมมา
โอ้
อยากให้ดีนี่ถ้าถอดปั๊มโซล่าไปเช็คก็พอขีดกูคือมาเอาเอาแบบสเปคมาตรฐานมาเลย
อ๋อ อ๋อเอาไปเช็ค
แมน
เอาบ่มีหม่องเช็คติอยู่นี่
นี่ครับแต่ว่าคือคือให้มาอยากให้มามันก่อนเพราะว่า ความเร็วมันไหนแต่นี่มันเหลือแค่ว่าควันมันดำแค่นั้น
แม่น
อ่า
เอาไปเช็คให้แหน่
หรือว่าอยากให้เอาไปใส่งานก่อนเนี่ยสองสามเดือนจะถอดมา
อ๋อหมายถึงว่าเอาไปใช้งานก่อน
แม่นเอาไปใส่เบิ่งก่อนว่าโอเคการปัญหามันได้บ่
เอา พี่โจ้พี่โจ้ต้องเฮ็ดอันนี้ตามสัญญาดิ สลัก เฮ็ดให้หลานน้ำเปลี่ยนซีลกระบอกทุกโต
ครับอันนี้อันนี้เข้าใจครับอันนี้คือให้มาเบิ่งก่อน
ไฟฟ้าได้แล้วครับ
ว่าระบบเร็วถูกใจหรือยัง
ถึกใจแล้ว
อืม
อ่าต่อไปก็จะมีปั๊มหัว control นี่นี่
ครับ
control นะครับ
ไหน
อันนี้น้องเขาหัวอยู่ก็พวกสายเนี่ยจะส่งที่ไรไหมอันนี้คือว่าแมน
อ๋อสายที่มันเปื่อยแล้ว
แมนว่าเรื่องว่าต้นมันแบบ
คันลาไปจุ่มขี้ดินนี่ลาว่ามันสายแตกแค่ละ
ร้อนหัว
อ๋อเนี่ยมันหัว
แมนอันนี้คืออันนี้คือว่าเอาความเร็วก่อน
ครับ
ไอ้รั่วซึมมันไม่มีปัญหาเขาจะมาอะไรที่หลัง
ความเร็วได้แล้วเนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้เก็บไปเก็บหัวไป
ยัง
อ๋อยัง
รั่วรั่วซึมยังไม่ได้เห็นมันเห็นอย่างนี่คือใส่ไฟฟ้าแล้วก็ตั้งรอบ แล้วก็เช็คแค่ว่าไอ้ความเร็วมันมาตรฐานมันติดโหลด
แสดงว่ารถคันนี้ที่มัน มันซาเนี่ยมันเป็นน้ำไฟบานบ่
แมน
หน้าจอมันตั้งค่าบ่ได้
ถูกต้องแล้วก็ที่หนึ่งกล่อง กล่องอ่าหากับหน้าจอบ่พอ เราเอากล่องเอาหน้าจอไปเซตใหม่
ครับ
แล้วก็ เซนเซอร์
เซนเซอร์
อ่าอันนี้คือบอก
เซนเซอร์
อันนี้คือว่าไงที่เฮ็ดที่เฮ็ดไปนี่คือเฮ็ดซ้ำที่เสนอราคาไปซ้ำมัน มาในก็สิเหลือรั่วซึมแต่ที่นี่มาเปลี่ยนไอ้ชุดรถนี่หัวนี่เปลี่ยนใหม่แล้วก็มีสาย ที่เห็นว่าสายที่ร้อยมาที่แรกเนาะ
สปูนพวกสปูนนี่บ่มีหยังตันแม่นบ่ปกติดี
บอ บอ
แต่เอา
ทำไมวะช่วยเนี้ยช่วยบอกให้หน่อย
ผม ผมให้พี่โจให้คะแนนรถคันนี้ ปั๊มกับปั๊มมันเนี่ยกับระบบไฮดรอลิกมันนี่จะคะแนนจากเต็มสิบ ที่มันเป็นมาก เนี่ย
แต่ว่าได้เห็นแล้วว่าสิ่งความเร็วมันไหนดิ
อ่า
อ่าเอาไปแปด
แปด
ความความสเปคแกนี่คือมันขาดคือว่ามันหวนเห็นบ่นี่เห็นบ่
ครับ
นี่เห็นบ่เร็วใช่ไหมนี่เดี๋ยวมันหวน
โอ้มันได้ฮอดแปดเลยเด็
มันเร็วได้นี่
สภาพมันดีฮอดได้แปดเลยเด็
มันเร็วได้นี่
อ๋อมันเร็วมันบ่
อันนี้คือเร็วแบบเขาไม่ได้แต่งอย่างมันได้เด้
อ๋อบ่ได้แต่งบ่ได้ปรับแต่งหยังเลยมันเร็วเอง
อืม อืม แมนเขาเอาเซ็นเซอร์มาใส่เอาปั๊มมาใส่เอาไอ้กล่อง ซี พี ยู มาใส่หน้าจอแล้วก็มาใส่ตัวนี้ แล้วตัวนี้มาใส่
อ๋อมันก็อ่านค่าได้เลย
แมนระบาดที่เขาต้องมาแก้นี่เห็นบ่ หัวเห็นบ่
อ๋อนี่อ่า ไอ้ยังไง regulator เดี๋ยวยัง
แมนอันนี้เขาต้องมาแก้
ครับ
ตัวไงปั๊มต้องถอดออกมาเทคโนโลยีใหม่
อ๋อต้องถอดปั๊มออกมา
แล้วก็ตัวนั้นก็ต้องถอดมาเทคโนโลยีใหม่
นี่ก็ต้องถอดออกมา
แล้วก็ที่ก็บอก แต่ว่ายังแหน่นอยู่ดิ ยังแหน่น
ชิ้นก็บอกอ่ะ
อ๋อว่าปั๊มมันยังแหน่นอยู่
เออปั๊มนี่สภาพปั๊มมันยังดีอยู่
มันบ่โหลด
อ่ามันบ่โหลด
เออคือปัญหาเนี่ยคือมันบ่โหลด
มัน
ตามจริงแท็กซี่มันต้องอื้อเห็นเหรอ
ถ้ามันห่างอ่ะเออถ้ามันเริ่มบ่ดี
เอออื้ออื้อแล้วก็หอนนี่ปั๊มมันหอน
อันนี้บ่หอน
อืม
แสดงว่าสภาพปั๊มนี่ให้แปดเปอร์เซ็นต์จากสิบเออจากแปดจากสิบ
แอน แอนถ้าเห็นหัวจมนี่สมบูรณ์เลย
ดีใจได้บอกแบบนี้ก็ดีใจได้จะย่องลาข้างไหน
แต่ว่าปั๊มนะโอเคดีอยู่แต่ว่าพอดีนะส่งมาก็จะของรถนะครับ เอารถเขาโรงพยาบาลรู้หมด
ทำไม คือจะฟ้องหยุด
แต่ว่านี่ไงแต่ว่าก็เหลือปัญหานี่เข้ากับเปลี่ยนริมเอาแล้วก็เฮ็ดที่มันมันหลวม
นี่นะเปลี่ยนน็อตให้หลาเลยป่ะเนี่ย น็อตหลามันบ่มีเหลี่ยมหรอกแต่นี้มันกินมาแล้วน็อตมันน่ะ
แม่เพราะว่ามันเป็นตรงนี้
ครับ
ว่าเนี่ย
เหลี่ยมเหลี่ยมโอลิงมันออกมาข้างนอกแล้วมันเหมือนแล้ว
แม่แล้วก็นี่ปัญหาของเก่งมากๆเป็นบุญมันหลวมเดียวแบบ
มันมันจะมีหลวมชุดนี้แล้วก็หลวมขอดปอกเท่านั้นแหละมูนี่บ่หลวมเด้
หลวมหมด
มูนี่บ่หลวม
แล้วก็เปลี่ยนซีน
ฮะ
เปลี่ยนซีน มาเท้าต้องมาลุ้นกันว่าไอ้ ลองซีนเขานอนเขาเป็นแผลพอ
อ๋อ
ถ้าเป็นแผลก็ส่งเขาลงกลึงสองไม้
สมัยตั้งมา
ลองซีน
อ่าลองซีมันจะเป็นแผลบ่เป็นแผล
แม่นนักกีฬาส่วนมากสร้างแถวบ้านเท่าแผลกว้างจิ้มปุ๊บจิ้มพอรู้ซีนปุ๊บก็ถึงเนื้อเลย
แล้วคันนี้บ่เคยเปลี่ยนซีล
เป็นไงมา
ตั้งแต่มาน้ำผมอยู่น้ำผมเนี่ยบ่เคยเปลี่ยนซีลอย่างทั้งสิ้นเลย
อ่ากระไรอนาอนาจะพลาดครับ อันน้องเขามาเป็นหนิม
แต่ว่ามันเป็นสีนี้เวลาเขาตักดินค้างไว้มันบ่ลงเองนี่
เอาลง
กระบอกมันยังดีบ่
อ่ะอ่าเขาบอกยิ่งดีที่หลุดสุดยิ่งดีแล้วก็
เออซีลลูกสูบยังดี
อ่าพวกเซ็กชั่นไม่ดี
อ่าเป็นแต่ว่าซีลปาก
อ่าพวก อ่ามาเปลี่ยนที่ป่า แล้วเรือมาบางวันถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดมาดีกับเปลี่ยนไปเลยเพราะมันถอดยากไง
ที่มาตามสัญญาอยู่ใกล้บ้าน พอมันนี่มาจับจูดแล้วบ่ได้มาเมื่อนั้นเอาไก่มาขังไว้จนจอยบ่ได้มาหา <laughs> เอาไปคืนเพิ่นแล้ว
เอาเป็นเป็นอย่างขึ้นมาได้บ้างครับยินข่าวว่าไอ้เจ๊แอมการข้อครับที่อะไรของโรงพยาบาล
โอ้
ซับศอก
หัวสาวศอก
เอา
เออ
เจ๊แอมจับศอก
พี่โจมาไอ้พี่โจซีนหัวใจมันเด้มันเป็นไหน
แต่ว่ามันเดินตรงอยู่ได้มันบิดตัวมีแห้งอยู่เด้
อ๋อมันซีนหัวใจบ่หัว
แมนอ่าที่เราใจมันหัวจะบิดตัวบ่มีแห้ง
อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ต้องมาเบิ่งว่าไอ้โอลิงเต้ากับทราย
โอลิงเต้ากระต่ายแมันบ่
อืมเพราะว่าจะมีอยู่ข้อสองเสียง
ครับครับ
อ่าเต้ากับทราย
เดี๋ยวละ
ว่าเป็นยังหลายว่าเป็นยังหลายครับ
บ่เป็นหยังหลายแมันบ่
เปิดอีกประมาณสองแสนสามนะสิโตครับ
นี่แหละมองที่บ่ถือกัน
ว่าเป็นยังไง
นะเจ๊ เปิดอีกประมาณสองแสนสามครับ
ได้ยินแล้วก็อุ่นใจครับว่าปั๊มมันยังแปดแปดแปดสิบ
ยังดี เอามาหันท้ายคลิปว่าเจพูดนะครับอ่าปั๊มมันดีมันสีหอน
มันเดียว
จับจุดในการรถสร้างเนี่ยครับ
มันเดียว
แมนสีอ้อแน่นอ้อแน่ถาปั๊มมันบดีหาเดียวมันหลวมน่ะ มันยังแหนบอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเป็นบรมอาจารย์ผู้คนแปลงไหนผู้สร้างใหม่
เออ
พี่น้อย พี่น้อย
รับเครื่องเนี่ยไอ้รับเครื่องมันจะอยู่ในนี้นะพี่ตัวรับเครื่องผ่าน อาจารย์
ผู้ผู้เพิ่นแทงบอกว่าเฮีย
เออ
<laughs> ต้องใจไหม
แอร์ด้วยล่ะแอร์ แอร์มันกระทับไปน้ำกันดิ
ครับ
โอ้มันครบแล้วไฟฟ้ามันครบแล้ว
ครบแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
เขาถามว่าปั๊มยังดีไหมปั๊มกับ control
เออ
ปั๊มของ control ก็ยังได้อยู่แต่มันมันรั่วซึม
ปั๊มกับ control ยังดีอยู่
ครับผม
จะว่ามันว่าซึม
รั่วซึมใช่
มันมันรั่วซึม
ใช่
จะหมดหมดอีกผมคำนวณเนี่ยสองแสนห้าน่าจะอยู่มั้งเนาะ
<laughs>
ผมว่าประมาณนั้นแหละ
<laughs> สร้างใหญ่แล้วยิ้มเลย
เออ
ถึงจะไม่มีอะไรแล้วนี่
ไอ้ ชุด control ก็น่าถ้าเราเบิกอยู่ก็อยู่ประมาณแสนเจ็ด ปั๊มก็แสนสองพอดีแหละ
พอดีพอดี
ค่าแรงไหม
เอาช่าง
ถ้าค่าแรงไม่คิดค่าแรงไม่คิด
ช่างครับไอ้ควันที่มันดำๆเราแก้ได้ไหม
ต้องต้องเอาปั๊มไปเช็คเช็คอย่างเดียวครับ
อ๋อเราลดน้ำมันไม่ได้เลย
ผมไม่ ไม่ค่อยถนัดรถอย่างนี้
อ๋อ
ครับผมส่วนใหญ่ถ้าเกิดนั่นก็จะให้ตามสเปคไอ้ Data เขาดีกว่าประมาณครับประมาณนั้น
อ๋อครับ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  นี่ครับฟังจากปาก ช่างผู้ที่ทำให้
แต่ว่าที่ควันควันที่ไหลรถไม่ได้โหลดนะเพราะรอบเครื่องมันไม่ตกแต่ว่าควันมันไหลออกมามากเหมือนเขาจูนปั๊มมาเยอะหรืออะไรสักอย่าง
อ๋อ ครับ เขาแต่งกาวนาข้างใน
ข้างในใช่ไหม
เราต้องถอดออกมาเช็คใช่ไหมครับ
ครับ
อื เครื่องดีไหมครับ เครื่องผ่านไหม
ก็โอเควิ่งได้
ความแน่นนั้นได้อยู่เนาะครับเนาะ อ๋อ ต้องขอบคุณช่างครับ ก็ฝากเจ้ากาฟิวหน่อยนะครับ
<chuckles>
ไปปล่อยเนาะเอาไปปล่อยเนาะ
ครับครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับช่างน้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ เราก็อุ่นใจแล้วเนาะ ได้ยินว่าเจ้ากาฟิวไม่ได้เป็นอะไรมากก็ โอ้ ดีใจมากนะครับ บอกเนี่ยแหละจอยเพียงเนี่ยนะ
ฮะ
ได้ ไปเบิ่งเพียงเนี่ยนะ
<laughs> อ๋อ เธอเธอเว้าอยู่แหม
ขอบคุณครับ เราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ